มีคำถามเข้ามานะคะพ่อชอบกินเหล้า ไม่อยากให้พ่อพ่อกับแม่ชอบกินเหล้า ไม่อยากกินเพราะไม่อยากให้ป่วย จะบาปไหม ก็ เป็นลูกอะค่ะ พูดอะไรก็เป็นบาปทั้งนั้นนะคะ ถ้าเรายังไม่ใช่อภิชาตบุตร หมายความว่าเรายังไม่มีศีลเหนือพ่อแม่เราไม่สามารถที่จะ หยุดยั้งเขาได้ต่อเมื่อวันหนึ่งที่เราเป็นอภิชาตบุตรคือดูแลดูแลพ่อแม่อย่างผู้ที่ มีศีลนั่นนะคะเราอาจจะบอกให้พ่อแม่หยุดเหล้าได้ หยุดอะไรได้ แต่ เขาชอบอะค่ะ ถามว่าครอบครัวแม่ชีเป็นไงแม่ก็ทานแม่ก็ทานนะคะแม่ชีก็คนเป็นคนวิ่งไปซื้อ ถามว่าคนคนวิ่งไปซื้อมีกรรมไหม แม่เขาใช้ ให้ไปซื้อพ่อเขาใช้ให้ไปซื้อคนที่วิ่งไปเป็นคนที่วิ่งไปเป็นกรรมไหม คำถามนี้มันเป็นคำถามโลกแตก เพราะว่า มันไม่สามารถจะห้ามหรือหยุดการกระทำของพ่อแม่ได้เพราะว่าเราเป็นลูกนะคะ ถึงท่านจะเมาไม้ยังไงท่านก็เป็นพระอรหันต์ของเรา ท่านชอบท่านชอบอะไรก็ให้ท่าน ได้ชอบในสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าอีกหน่อย พอท่านเสียไป เราต้องไปเคาะท่าน ให้พ่อไปที่ชอบที่ชอบอันนี้ ขำๆนะคะ บาปแน่นอน ข้อสองนะคะนอกใจภรรยาหรือแฟน จะส่งผลกับชีวิตของเราไหมนอกใจ นอกใจหมายความเนี่ยว่าอย่างไงคนที่เขียนมาถาม การนอกใจนะคะมันมีหลายวิธีการมาก การนอกใจอย่างเช่น อันนี้โป๊หน่อยนะคะ การนอกใจอย่างเช่นกำลังหลับนอนอยู่กับสามีแล้วนึกถึงคนอื่นอันนี้เรียกนอกใจ ถามว่านึกถึงคนอื่นแล้วผิดไหม ผิดตั้งแต่คิดแล้วค่ะ มันจะส่งผลมานะคะว่าความคิดที่เราไปคิดถึงคนอื่นเราจะไม่ประสบความสำเร็จต้องหักห้ามใจนะคะขณะหลับนอน ถ้านอกใจโดยด้วยการไป ใช้ร่างกายไปเลยอันนี้เรียกชู้นะคะจะเป็นผู้หญิงก็ชู้จะเป็นผู้ชายก็ชู้ ชีวิตของเราจะถูกแบ่งปันไปด้วยทรัพย์และก็จะไม่มีคนนับหน้าถือตา เพราะว่ากรรมที่เรานอกใจนะคะ ถามว่า จะทำยังไงดีกับชีวิตที่นอกใจ ก็ต้อง ก็มีสัญญากรรมต่อกันน่ะนะคะอยู่ยังไงก็ได้เวลาของบ้านบ้านใหญ่ ยังไงเวลาของบ้านเล็กยังไง คือคือต้องบริหารกันนะคะถ้าถามว่าเป็นกรรมไหมเป็นกรรมอยู่แล้วเพราะว่าศีลห้าท่านก็บอกแล้วว่าให้เว้นแต่เรา เราหนีกรรมไม่พ้นเราจะต้องมาอยู่กับศีลเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ถามว่าที่เราป่วยเป็นโรคต่างๆเกิดจากกรรมหรือไม่ เกิดจากกรรม แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ บางบางท่านบางท่านนะคะป่วยหาสาเหตุไม่ได้ นอนกัดปากนะคะ นอนกัดเนี้ย กัดไปเรื่อยๆนะคะ กัดไปเรื่อยๆกัด ในที่สุดเนี่ย ฟันด้านในนะคะ ฟันฟันด้านใน ไปกระแทกกับฟันฟัน ด้านนอกกัดไปอีก ทำให้เกิดรอยช้ำ พอกัดไปซ้ำๆทำให้เลือดในปากแตก แล้วเกิดแผลทำให้เกิดรอยทะลุ อันนี้กรรมจากการ เล่นกัดปลาค่ะ อันนี้กรรมจากการเล่นกัดปลานะคะ ป่วย การป่วยไข้ของของ ของแต่ละคนไม่ได้ป่วยเพราะความบังเอิญ อุบัติเหตุไม่ใช่ความบังเอิญ มันเป็นความประมาทแล้วก็ตัวกรรมเป็นกระบวนการถามว่ากรรมมันมันมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ถ้าเป็นศาสนาอื่น อยากอยากพูดนะคะเรื่องศาสนาอื่นแต่ว่าไม่กล้า ไม่กล้าไปล่วงเกินเพราะว่า พระพุทธองค์เป็นศาสดาของ เทพพรหมเทวดาทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องที่เราป่วยไข้ลองนึกดูนะคะว่า เราเคย จับจ้วงพ่อแม่หรือเปล่าเพราะว่ามีคนที่มาหาแม่ชี พยายามบอกว่า จะทำไงกับแม่ดี จะทำไงกับพ่อดีเพราะว่าพูดไม่หยุด แม่ชีบอกคุณพระช่วย โยมรู้ไหมพ่อโยมจะอยู่กับโยมอีกไม่กี่เดือนนะ ไอ้ที่เขาพูดซ้ำๆเนี่ยเขาไม่ปกติ โยมโยมบอกว่า แล้วทำยังไง โยมโยมรู้สึกเสียใจนะคะบอกว่า ถ้าเขาเขาเป็นคนวางเองแล้วเขาเป็นคนหยิบเองแล้วเขาหาว่าคนอื่นหยิบเนี่ยลองคิดดูว่าเขาปกติหรือเปล่า เมื่อเมื่อร่างกายถูกใช้ไป มากๆก็จะเป็นโรคปัจจุบันเขาเรียกอัลไซเมอร์แต่เป็นถ้าทางทางโลกเรียกอัลไซเมอร์ทางธรรมก็เรียกหลงอะค่ะ ถ้าเราเป็นลูกหลานเราจะทำไงต้องพยายามนะคะพาไปเที่ยวท่านอยากได้อะไรให้ท่าน แล้วก็เรื่องของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการดูแล บริวารหรือดูแลพี่น้องหรือ เป็นครูบาอาจารย์ทำอย่างไรถึงจะได้ใจคนเหล่านี้ ต้องเปลี่ยนหมอนให้พ่อแม่ค่ะ หมอนที่พ่อแม่หนุนเราคงยังไม่เคยให้นะคะไปซื้อหมอนเปลี่ยนให้ท่านหนุนใหม่หมอนที่เราเปลี่ยนให้ท่านเมื่อท่านหนุนชีวิตเราจะเปลี่ยนไปโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้น มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ในพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เพราะปู่เป็นเบาหวาน ย่าเป็นเบาหวาน พ่อเป็นเบาหวานล้านเปอร์เซ็นต์ ยายเป็นโรคปอด ตานะคะเป็นโรคกระดูก แม่เรา เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ ปู่ย่าตายายเราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ พ่อแม่เรารับช่วงมาค่ะ ถ้าถ้าปู่ย่าตายายอ่าตากับยาย นะคะเป็นโรคปอด เป็นโรคกระดูกแม่เราเป็น พอแม่เราเป็นเสร็จ พวกเราจะเป็นคนที่ตามไป ตรงนี้แก้ไขได้ไหม ถ้ารักษาศีลนะคะถ้ารักษาศีล รักษาศีลในที่นี้หมายความว่ารักษาศีลในขณะที่เข้าพรรษา อานิสงส์ที่รักษาศีลแปด นะคะ เรารับศีลเราเรารับศีลแปดปุ๊บเนี่ยให้เราอธิษฐาน กรรมใดก็แล้วแต่ที่เคยเกิดเป็นกรรมพันธุ์กับครอบครัว ปู่ย่าตายายที่เคยเกิดมีโรคมะเร็งโรคอะไรก็แล้วแต่ขอให้กรรมนั้นสิ้นสุด ด้วยอานิสงส์แห่งศีลอันนี้เราอธิษฐานได้ แล้วจะหายไหมเพื่อความสบายใจค่ะ เมื่ออธิษฐานไปแล้ว ความรู้สึกดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะก็มีคำถามต่ออีกนะคะ ว่าวิธีสมาทานศีลห้าทำอย่างไร คือคือคือต้องต้องบอกนะคะว่า ไม่ว่าจะทำบุญอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรพระต้องให้ศีลห้าก่อนนะคะการสมาทานศีลห้าหมายความว่า เรากราบพระรัตนตรัยนะคะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควานะคะพุทธังภควันตังอภิวาเทมิเสร็จแล้วก็กราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิแล้วก็กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิแล้วก็กราบ ต่อไปนะคะสมาทานศีล ที่บ้านเราไม่มีพระสงฆ์ก็ให้ ดูพระพุทธรูปนะคะแล้วกล่าวคำว่ามยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ เสร็จแล้วต่อด้วยไตรสรณคมนะคะกล่าวคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแปลว่าแม้ครั้งที่หนึ่งก็ขอยึดพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ต่อด้วยนะคะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองก็ขอยึดพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะคะแล้วต่อไปห้องที่สาม ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สามก็ขอยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วต่อคำเป็นภาษาบาลีว่า ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ เสร็จแล้วนะคะ จะสวดมนต์บทไหนสวดไปเลยค่ะ อานิสงส์ของศีลที่ได้สมา ทานเสียงแบบนี้นะคะ อานิสงส์ของเสียงจะส่งผลมาเป็นความบริสุทธิ์ของ คำพูดที่เรียกว่าวจีสุจริต ถามว่าจำเป็นไหมต้องกล่าวคำบาลี จำเป็นค่ะเพราะคำบาลีเป็นคำ เป็นภาษาของพระพุทธเจ้านะคะ ก็นี่นี่คือขั้นตอนของการสวดมนต์ หรือพิธีกรรมใดๆก็แล้วแต่ทางพระพุทธศาสนาพระสงฆ์จะเป็นคนให้ศีลนะคะแต่ถ้าเราอยู่บ้านให้ให้เรากล่าวแบบนี้คำว่า มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะขอรับเป็นข้อๆค่ะ ในศีลห้าข้อ มีมีคนถามมีคนถามแม่ชีว่า หนูไม่กล้า หนูไม่กล้าสมาทานศีลห้าหรอก เพราะว่าหนูทำผิด เอ่อหนูต้องค้าขายหนูต้องพูดโกหกอ๋อไม่ใช่ ในขณะที่สมาทานนะคะคงจะไปทำร้ายใครไม่ได้ในชั่วโมงที่สมาทานเนี่ยค่ะ เราจะได้อานิสงส์ของศีลแล้ว แล้วก็ชั่วโมงต่อไปอานิสงส์ของศีลนี้จะทำให้เราละอายเกรงกลัวต่อบาปต่อต่อบาปนะคะ ทำให้เราไม่ทำในสิ่งที่ผิด เมื่อทำไปเรื่อยๆจนจนชินแล้วเนี่ย การสวดมนต์นะคะการสวดมนต์เป็นการ เจริญภาวนา ที่ที่เรียกว่า กุศลกรรมชนิดหยาบนะคะชนิดหยาบทำให้เสียงเนี่ยได้กุศล แต่ถ้าจะให้ ถึงพร้อม ถึงพร้อมหมดในการที่จะปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ย ต้องรักษาศีลและเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในในในส่วนแม่ชีเองเนี่ยแม่ชีเห็นนะคะว่า มีหลายๆท่านที่ ที่พยายามที่จะรักษาศีล แล้วก็อยู่วัดนะคะปฏิบัติธรรม แล้วก็พยายามที่จะทำกิจโดยโดยที่เอ่อ ให้ให้ตัวเองได้ได้กุศลมากๆแต่ในขณะที่ทำนะ ขณะที่ทำดีอะทำไม่ดีหรือเปล่า มีมีเอ่อ มีโยมท่านหนึ่งนะคะ มามาหาแม่ชีบอกว่า เวลาจะนอนมันหายใจไม่ออก เวลาจะทำงานไม่มีแรง เวลาที่ ไม่มีงานนะคะมันมีแรง แม่ชีถามว่าโยมเคยไปเป็นลูกศิษย์วัดไหมคะ เคยเป็น ในกิจของสงฆ์ที่คนไปเอ่อคือธรรมชาติเนี่ยถ้าไม่ทุกข์ไม่เข้าวัด ถ้าทุกข์แล้วคิดถึงเรื่องบวชเลยค่ะใครที่จะติดคุกติดตารางถ้าพ้นคดีจะบวชเลยแต่ตอนดีๆไม่คิด อันนี้ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าโยมท่านนี้ให้ให้ข้อคิดไว้ว่า ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย ก็เลยบอกว่าอาหารที่เขาใส่ให้ให้หลวงตามาเนี่ย เรา โยมเป็นลูกศิษย์โยมเคยหยิบอะไรขึ้นมากินไหมก็บอก ก็กินตลอดทาง จนถึงวัด ถามว่า พระพระท่านเห็นหรือเปล่าพระท่านพระท่านไม่เห็นหรอกครับเพราะผมเดินช้าๆ อันนี้ก็กรรมนะคะเพราะว่า เอ่อเขาตั้งใจถวายพระ แต่มันก็มีที่มาอีกเหมือนกันว่าทานของท่านผู้นี้ ยังไม่บริสุทธิ์พร้อม มันถึงไปอยู่ที่เด็กวัด ก็ก็มีเหตุมีผลอีกเหมือนกันนะคะก็ มีคำถามมีมีคำถามอีกนะคะว่าการที่เราเจอสิ่งของแต่ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะเราจะทำอย่างไรดี ถ้ามันเป็นของไม่มีค่ามันก็คงไม่ทุกข์กันนะคะ แต่ถ้ามันมีถ้ามันเป็นของมีค่า แล้วเราหาเจ้าของไม่ได้เราจะทำไง ให้เอาตรงนี้ค่ะไปสร้างบุญ ในพระพุทธศาสนา เราเจอของมีค่าอันนี้ เราจะทำไง ถ้ามันเป็นทองถ้ามันเป็นทองคำ เอาไปทำบุญเลยค่ะฝากพระไว้ แล้วก็ ก่อนที่จะไปถวายพระเนี่ย ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบนะคะ ข้าพเจ้าเก็บของที่มีค่ามา ไม่ว่าจะเป็นของใคร ขอถวายไว้ในพระพุทธศาสนา แจ้งความประสงค์กับพระสงฆ์ว่าจะขอไว้หล่อพระ แต่ถ้ามันเป็นของที่ เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า หรือเป็นของที่ไม่มีค่า ถามว่าเราเอาไปใช้ได้ไหม คนที่ลืมเขาคงเป็นทุกข์อะค่ะ จะทำไงดี ตั้งไว้เฉยๆ หยิบ ไม่หยิบ ถ้าเราสมาทานศีลห้าเราจะไม่เจอเรื่องนี้เลยค่ะ เราจะไม่ต้องเจอเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ ไม่ใช่ยืนยัน เพราะว่า ไม่ใช่ก็เจอเยอะนะคะ เจอเยอะ มี ธรรมะที่เกิดขึ้น กับแม่ชี คือลูกศิษย์เนี่ย ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาข้าวของมาถวาย เอาข้าวของมาถวาย แล้วก็มีกระเป๋ามาลูกหนึ่ง บอกกับแม่ชีว่า อันนี้หนูถวายแม่ แล้วแต่แม่จะทำอะไร คุยกับลูกศิษย์เสร็จ คนนี้ออกไป คนใหม่ก็เข้ามาตลอดทั้งวัน จน จน จนค่ำอะค่ะ ก็มาดู แยกจับแยกของกาแฟ เอาลงไปถวายพระ อะไรที่มันเกินความจำเป็นของแม่ชี แม่ชีจะถวายพระหมด แล้วก็มารูดกระเป๋าฮะ รูดซิปกระเป๋า เจอธนบัตรที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย ห้าก้อนค่ะ ก้อนเท่านี้ค่ะ หนาเท่านี้ ห้าก้อน ปึกละหนึ่งแสน ห้าก้อน ห้าล้านบาท ท่านผู้ชมคิดไหมคะ ว่าแม่ชีรู้สึกยังไง แม่ชีระทึกมากเลยค่ะ แล้วแม่ชีจับเงินห้าก้อนเนี่ย เขาบอกว่าแล้วแต่แม่ชี แม่ชีคิดว่าจะให้ลูก ให้ลูกห้าคนค่ะ ให้ลูกคนละล้าน ถ้าให้ลูกคนละล้าน คนเขาเห็นลูกเรารวยเขาจะคิดไหม ว่าลูกเราเอาเงินมาจากไหน แล้วแม่ชีก็จับแยกนะคะ จับแยก เอาเงินแยก ส่วนนี้จะเอาไว้ทำบุญ ส่วนนี้จะเอาไว้ใช้ส่วนตัว พอจับแยกแล้วก็ เหนื่อยอะค่ะ หลับ เช้าตื่นขึ้นมา เอ้า กระเป๋าเปิดอ้าอยู่ ไม่คิดดีเลยค่ะ คิดว่ามีคนขึ้นมาบน บนกุฏิ แล้วก็มีคนหยิบเงินไป เปิดกระเป๋าเหลือเงิน สาม สามล้านนะ ห้าปึก ปึกละล้านนะคะ ห้าก้อนเนี่ย ก้อนละล้าน คิดว่าคนต้องขึ้นมาบนกุฏิแน่ ต้องมีคนมาขโมยแน่ คิดไปคิดมา อ๋อ เราเอาไว้ใต้หมอนสองก้อน แล้วก็ รู้สึกทุกข์มาก ทุกข์จนแบบ หน้าไม่เป็นมนุษย์เลยค่ะ ทุกข์มาก แล้วแม่ชีนั่งกรรมฐาน ปัญญาเกิดค่ะ ถ้าของนี้ทรัพย์นี้เป็นของเราเราต้องไม่ทุกข์แบบนี้ถ้าทรัพย์นี้จะเป็นของลูกเราเราก็ต้องไม่ทุกข์แบบนี้ ท่านเชื่อไหมคะแม่ชีซื้อซื้อเหล็กหมดเลยค่ะ ซื้อเหล็กซื้อปูน สร้างศาลาเลยค่ะ อันนี้ศาลายังมีศาลายังอยู่นะคะศาลาอยู่ที่เขาใหญ่ศาลาตัดใจกับเงินห้าล้านแล้วแม่ชีสร้างเสร็จภายในปีเดียวเลย จากเงินจำนวนนั้น เขาให้ส่วนตัว มันต้องไม่ทุกข์ค่ะ อันนี้สู้กัน โลภะโลภไหม แม่ชีคิดว่าการเป็นนักบวช เสื้อผ้าเขาก็ตัดให้ ของใช้ของของของใช้ของกินทุกอย่างปาณีตหมด ทำไมถึงปาณีตเพราะเราถวายพระอย่างปาณีตเราก็ได้รับอย่างปาณีตเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแทบจะไม่ต้องแทบจะไม่ต้องใช้เงินเลยแต่ ตรงนี้ค่ะทำให้แม่ชีคิดเยอะมาก ตัวปัญญามาตัดกรรมตรงนี้ทำให้แม่ชี สร้างบุญในพระพุทธศาสนา ศาลาหลังนี้นะคะ มีพระสงฆ์และญาติโยมเข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปีนี้ศาลานี้ มีพระสงฆ์และญาติโยมเข้าปฏิบัติ ธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น สี่หมื่น กว่าคน ทำห้องน้ำ แปดสิบ ห้องนะคะที่สถานปฏิบัติธรรมธรรมโมลีที่เขาที่เขาใหญ่ โอกาส เวลาและสถานที่ เหมือนกับเราเจอของ เหมือนกับเราเจอของที่ ที่ที่โยมเขียนมาเหมือนกันแต่แม่ชีเจอหนักกว่าเพราะมันต้องต่อสู้กันระหว่างความอยากได้ กับความไม่อยากได้ ถ้าไม่มีธรรมะอยู่ในใจไม่แม่ชีคิดว่า แม่ชีก็คง เพลินไปกับเงินห้าล้านเหมือนกันแต่ก็โชคดีนะคะ ที่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้แม่ชี ตัดสินใจในเรื่องที่ ได้สร้างบุญในพระพุทธศาสนา วันนี้ก็ หมดเวลานะคะเวลาของรายการแสงส่องธรรมได้หมดลงแล้ว ธรรมะใดที่ได้ บรรยายผ่านรายการแสงส่องธรรมถ้าธรรมะธรรมะนั้นเป็นประโยชน์ก็ขอประโยชน์จงเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมรายการแสงส่องธรรมนะคะขอให้ท่านเป็นผู้มีความสำเร็จ ตลอดเวลาและขอให้ท่านเป็นผู้มีชีวิตอย่างสมปรารถนาตลอดเวลา และขอให้ท่าน เป็นผู้ มีความสุขตลอดเวลา สวัสดีค่ะ